สวัสดีครับผม มาพบกับช่องอีสานบ้านขามจ๊วดอีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำเป็นคลิปยาวให้ดูนะครับผม จะเป็นคลิปสำหรับที่ วิธีกรีดยางหน้าฝนนะครับ ว่าจะกรีดยังไงไม่ให้ หน้ายางขึ้นราดำนะครับผม มาดูวิธีกรีดกันเลยครับผม ดูไปด้วยกันนะครับผมที่กรีด ยางหน้าฝนครับผม ดูมาเรื่อยๆครับผม ดูต้นต่อไป วิธีกรีดยางหน้าฝน ไม่ให้หน้ายางขึ้นราดำนะครับผม วิธีกรีดก็ ให้ท่านขยับมีดออก มา พอให้เหลือ เปลือกทรายหุ้ม หน้ายาง ไว้นะครับผม ดูไปเรื่อยๆครับผม วิธีกรีดยางหน้าฝนไม่ให้หน้ายางขึ้นราดำนะครับผม ก็ให้ท่านเหลือเปลือกทรายไว้หุ้มหน้ายางสักนิดนึงนะครับผม เพื่อจะไม่ทำให้หน้ายางขึ้นราดำนะครับผม ดูไปพร้อมกันเรื่อยๆครับผม แบบนี้นะครับผม เวลาท่านกรีด ก็ให้เหลือเปลือกทรายไว้นะครับผม เอาไว้หุ้มหน้ายางนะครับผม ป้องกันไม่ให้หน้ายางขึ้นราดำนะครับผม แบบนี้นะครับผม สำหรับ คลิปที่ กรีดยางหน้าฝนไม่ให้หน้ายางขึ้นราดำนะครับผม ผมมาทำเป็นคลิปยาวให้ดูแล้วนะครับผม สำหรับ ท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดติดตามในช่องผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม